ว่าทั้งคู่ตั้งใจรอน้องริชามากนะคะ เพราะว่ากำหนดคลอดจริงๆ คือวันที่ 9 กรกฎาคมค่ะ และแอนก็ตั้งใจจะคลอดลูกแบบธรรมชาติ
วันนี้เรามา
แต่พอครบกำหนดเวลา
ทดสอบทีวีดิจิตอล
วันแล้วนะคะคุณแม่ก็ไม่มีอาการเจ็บท้องคลอด
ติดรถยนต์ ขั้นเทพกัน
รอจนครบ 40 สัปดาห์หรือว่า
นะฮะที่บนทางด่วน
10 เดือนนะคะน้องริชาก็ไม่มีทีท่าว่าจะมาสักทีค่ะ
เราขึ้นจากทางด่วน
แอนก็เลยตัดสินใจผ่าคลอดนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกเพราะว่าดูจะกลัวการผ่าคลอดอยู่ไม่น้อยค่ะ
ดาวคะนองนะครับ ขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะแล้วเราก็ทดสอบทีวีดิจิตอลกัน
น้องริชาน้ำหนักแรกคลอดนะคะ
โดยเราใช้ กล่องทีวีดิจิตอลจาก LOXLEY นะครับผมเอโก้นะครับก็ดำเนินการ
3,445 กรัมค่ะ ชื่อน้องริชาเป็นชื่อที่ทั้งคู่นั้นตั้งขึ้นมาเอง
ทดสอบสัญญาณทีวีดิจิตอลด้วยตนเองเลยนะครับเราเลือกใช้รถที่
โดยเอาคำสุดท้ายนะคะของชื่อจริงภูริและอนิชามารวมกันนะคะมีเพื่อนทั้งในและนอกวงการมาร่วมแสดง
รถ Fortuner นะครับ สำหรับบริเวณที่ด้านบนนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นย่านที่หลังจากเราขึ้นจาก
ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวด้วยนะคะ ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ทางด่วนมาแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีป้ายนะครับ มีโรงงานนะครับอยู่ซ้ายมือขวามือนะครับตรงมาเรื่อยๆ
ขอบคุณวรุณรัตน์นะคะในช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกีฬากันนะคะ
ทดสอบสัญญาณกันนะฮะที่บริเวณ
Open Championship ค่ะ มีโปรชาวไทยลงเล่นรายการนี้ 3 คนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
โซนนี้เนี่ยฮะ วิ่งด้วยความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเสถียรมากนะครับ นี่เราตอนนี้เราใช้ที่ช่อง 3 ลองมาเปลี่ยนช่องดูนะครับ สำหรับช่องที่เราใช้ตอนนี้ก็เป็นช่อง
ยังเป็น
14 นะครับ
เช่น โรคข้อเข่าเสื่อม
MCOT Kids นะฮะช่องรายการเด็กๆน่ารักน่ารักนะครับ
นะคะในผู้สูงวัย มาตรการบางที่เรา
แล้วก็ช่องต่อไปช่อง 16 นะครับ
ถือว่าดีนะ
TNN
ที่นี่
นะก็ใช้ได้ดีเห็นไหมครับไม่มีสะดุดติดขัด
เอาง่ายๆว่า ชุดปตทเนี่ยเขาส่งเสริมเด็ก
Perfect นะฮะสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะ
ที่ทุกทีมที่เขาจะมาเข้ามาแข่งขันเนี่ย
ลองแล้วก็รู้สึกประทับใจทุกครั้ง
โอกาสที่จะมาที่เนี่ยมันน้อยมาก
ถือว่าเพลิดเพลินนะฮะการขับขี่ในแต่ละวันเนี่ยเรามีรับข้อมูลข่าวสารต่างๆก็
ถ้าเราไม่มีคุณภาพ ที่ ตรงนี้โอกาสที่จะมาแข่งขันที่นี่ไม่ได้
ดีทีเดียว เอาละครับถึง
อย่างดีไม่ว่า
ช่วงสำคัญแล้วนะครับสำหรับทางที่เรากำลังขึ้นตอนนี้เนี่ย
แข่งขัน
เป็นสะพานพระราม 9นะครับอันโด่งดังนะครับสำหรับด้าน ตึกสูงใหญ่ที่เห็นด้านนี้นะครับที่เราทดสอบอยู่นี้ก็เป็นข้างธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ทีมที่ดีที่สุด
นะดูสิครับสัญญาณทีวีดิจิตอลจาก LOXLEY เนี่ย ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังจริงๆนะครับเราอยู่บนสะพานพระราม
ไม่ว่าระดับความเร็ว
9นะฮะบรรยากาศด้านบนนี้ก็ถือว่า นะอากาศดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็วิ่งด้วยความเร็วประมาณปลอดภัยนะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
รองจากครับ
บริเวณบนนี้เนี่ยให้ก็อยู่เหนือจากระดับพื้นมาไกลทีเดียวเรามาดูวิวกันหน่อยนะครับ
รอบชิงชนะเลิศครับ
ไฮลักซ์รีโวปฏิวัติการทรงตัวด้วยช่วงล่างใหม่ GCS แรงยิ่งขึ้น
นะ
ระบบดูดซับแรงสะเทือนรองรับทุกสภาพถนน
แล้วก็มีตึก
ขับสบาย
สวยๆนะฮะอยู่บริเวณด้านนี้
นึก ชัดมั่นใจทุกการ
ทีวีดิจิตอลจาก LOXLEY เนี่ยฮะสามารถตอบโจทย์เรื่องความชัดได้เป็นอย่างดีทีเดียว
เริ่มต้นรอย
นะครับไม่มีสะดุดติดขัดนะฮะสำหรับ เรากำลังเข้าไปสู่ ข้ามจาก ฝั่ง ตรงข้ามของกรุงเทพนะฮะจากไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามมาเข้ามาในเมืองสำหรับบริเวณด้านหน้านี้เห็นไหมตึกสวยมากเลยนะครับ เราเข้ามาในเมืองแล้ว ทีวีดิจิตอลจาก LOXLEY ก็ยังคงชัดนะครับไร้ที่ติเช่นเคยนะครับสำหรับในช่องต่อไปที่เราจะใช้ก็คือช่อง News TV นะฮะ นะเป็น ละครจีนนะครับ หรือเกาหลีสักอย่าง ก็ดูเพลินนะ
นี่อ่าน
เที่ยวไปฟังเสียงต่างๆไปก็โอเค
วันก่อนให้เจ้า
นะฮะ แล้วก็ช่องต่อไปช่อง 19 นะครับ Spring New
ไม่ได้สามครั้ง
นะก็ยังสามารถรับได้ดี กล่องที่เราเลือกใช้ตอนนี้นะครับเป็นกล่อง MOBILO 4 เสานะครับซึ่งถือว่าเป็นกล่องที่มีความเสถียร
อันนั้นเป็นการแนะนำ มาให้เราแต่ว่าจริงๆแล้วเห็นบอกว่าคุณลุงอยากคุยมากกว่าเจรจา
คมชัดที่สุดนะครับ เท่าที่เราเคยลองทดสอบมาทีเดียวนะครับ
กว่าไหม คืออย่างทุกวันนี้อยากจะพูดคุยกับลุง
สำหรับในบริเวณทางด่วนนะครับโซนนี้เนี่ย
อยากคุย
ตอนนี้ด้านซ้ายมือเลี้ยวไปถนนสาธุประดิษฐ์ตรงไปท่าเรือบางนาแล้วก็ดินแดงนะครับเราจะวิ่งตรงไป
แต่ความตั้งใจเราของเราคืออยากจะคุยกันดีๆ
นะฮะ เห็นไหมฮะก็ไม่ม
ผมเอาเงินมารักษาป่วยด้วย
ี ขัดใจขัดอารมณ์เลย
คนต้องใช้มาผ่าตัด
นะครับ
ใช้เยอะ
ใครๆเนี่ยก็เคยใช้ทีวีดิจิตอลมาหลายเครื่องนะฮะหรือว่าทีวีดิจิตอลติดรถยนต์บางคนก็เอาทีวีดิจิตอลบ้านไปใช้ในรถยนต์แหมยิ่งแล้วเลยนะครับใช้ไปก็รู้สึกว่าขัดใจขัดอารมณ์ ด้วยภาครับทีวีดิจิตอลของเรานะครับใช้ตัวชิปประมวลผลการเคลื่อนไหว นะครับสำหรับรถที่มีความวิ่งด้วยความเร็วระหว่าง
เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ
0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถือว่า
โรคหัวใจด้วยมีโรคประจำตัวด้วยโรคหัวใจก็เป็น
เนียนฮะไม่มีสะดุดติดขัดเลย สำหรับด้านซ้ายมือที่เราเห็นตอนนี้ก็เป็น
ไต
เซ็นทรัลนะครับ
แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวอื่น
ห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ
ไปทีไรก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ครับ
เจาะเลือดทุกครั้ง
นะเซ็นน่าจะเป็นเซ็นทรัลพระราม 3นะฮะ
ผมกลัวเข็มจะตายเลย
แล้วก็ด้านขวามือที่เห็นตรงนี้ก็เป็นเทสโก้โลตัสนะฮะ
เจ็บตัวทุกครั้ง สนิทกับคุณหมอไหมครับช่วงนี้ เพราะว่าเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมาก
บานมากทีนี้จะมีเพื่อนใหม่คือลัด
นะบนทางด่วนก็รถติดนะฮะ ตรงไหนในกรุงเทพก็รถติดรถติดติดเนี่ย ฟังแล้วก็
ผมทุกทรงดูน่าทึ่งมากผมดูสุขภาพดีจังทำได้ไงอยากรู้ความลับจัง
ดู ทีวีดิจิทัล นะครับติดรถยนต์ไปเพลินนะเพลินกว่าฟังวิทยุไปไหนๆ
พี่อ๋องคะ
นะครับ
เส้นผมทนต่อการทำร้ายหลังได้ยังไงคะ
นะสำหรับท่านที่สนใจนะครับทีวีดิจิทัลรับรองว่าทีวีดิจิทัลจาก LOXLEY ไม่เคยทำให้ท่านผิดหวังจริงๆ
ฟื้นบำรุงผมฟูที่ผ่านการจัดแต่งมาตลอด
นะสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับก็มีโอกาสได้พาท่านมาทดสอบทีวีดิจิตอลกันแล้วเนี่ยนะครับที่บริเวณด้านโซนนี้เนี่ยฮะก็รู้สึกว่า อยากให้ท่านเกิดความมั่นใจกับเรื่องทีวีดิจิตอลกันนะครับเลือกใช้ทีวีดิจิตอลกันครั้งใดเนี่ยก็เลือกใช้กล่องที่ดีๆนะครับเพราะว่า1กล่องเนี่ยต้องอยู่กับรถเราไปนานแสนนานทีเดียวสำหรับผมเองเนี่ยทดสอบกล่องมาหลายชนิดแล้วนะครับเลือกใช้กล่องทีวีดิจิตอลจาก
โชว์เริ่มถูต้องเลิศ
LOXLEY ไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับรุ่นที่เราเลือกใช้วันนี้เป็นรุ่น MOBILO 4 เสานะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งรุ่น2เสาเป็นรุ่นน้องฝาแฝดเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ารุ่น Speed นะครับสนใจสอบถามข้อมูลทีวีดิจิตอลได้ที่ P1 ทั่วประเทศนะครับส่วนกลางของเรานะครับออฟฟิศ 485 084-5244433 นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.p1car.com นะครับ หรือว่า carpromarket.com วันนี้ผมนะครับเอโก้ลาก่อนนะครับที่บนทางด่วนนะฮะบริเวณพระราม 3 ด้านนี้นะครับ เยี่ยมยอดทีเดียวครับ
อาบน้ำนมครีมอาบน้ำโดฟใหม่ ตื่นลูก คนอครับโจ๊กหอมหอม ด้วยข้าวหอมมะลิแท้100%ข้นข้น
Anywhere, anytime, anyone. ZEASON by LOXLEY.